รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ ร้อยความรักรวมผู้คนมากมายอาศัยอยู่ร่วมชายคา เชื้อชาติไหนก็พี่น้อง ล้วนพวกพ้องของเกี่ยวนานเนิ่นมา ทุกชีวิตมีสุขใจ ใต้ฟ้าใต้บารมีจักรีวงศ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นิดจะมาร่วมลงนามถวายพระพรให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ตึกศาลาศิริราช หนึ่งร้อย ปีนะคะ เพื่อจะได้เหมือนกับร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อให้ในหลวงเนี่ยทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะไป จะไปลงนามถวายพระพรกัน ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมลงนามถวายพระพรถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะแล้วรู้สึกว่าดีใจที่ได้อยู่ในแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยทั้งประเทศเรารู้สึกเราโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเมตตากับเราขณะนี้นะคะอาจารย์ก็ขออัญเชิญบารมีขององค์พระแก้วมรกตองค์พระสยามเทวทิราชโปรดปกปักคุ้มครองรักษาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชให้ปลอดภัยมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์อยู่เป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดไปนะคะและขอเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะให้มาร่วมลงนามถวายพระพรนะคะถ้าอยู่ใกล้ก็มาร่วมกันนะคะแต่ว่าถ้าไม่สะดวกนะคะเวลาท่านทำบุญนะคะน้อมถวายบุญกุศลถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะให้ทรงมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะคะก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ วันนี้เราจะได้พบกับ แขกรับเชิญอีกคนหนึ่ง อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นใคร
เดี๋ยวไปดูที่นู่นดีกว่า
ไปดูที่นู่นดีกว่าเขาบอก <laughs> ให้เห็นด้านหลังก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่
จะบ้าเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปากคลองตลาด วันนี้จะมาซื้อดอกไม้ไปไหว้รัชกาลที่หนึ่งใช่ไหม ตรงนั้นเขาเรียกว่าอนุสาวรีย์อะไรนะ
ใช่ใช่
อนุสาวรีย์ไหว้รัชกาลที่หนึ่งใช่แล้ว
สตรอเบอรี่อยู่ไหน
ที่เรายืนกันอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งนะคะ ก็ที่นี่ก็คือสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งพระปฐมกษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์ในโอกาสที่กรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ก็เดี๋ยวนี่กับน้องๆจะไปไหว้ รัชกาลที่หนึ่งกันก่อน ค่ะท่านผู้ชมคะ
ที่นี่นะคะเขาจะนิยมมาขอพรในเรื่องของเขาเรียกว่าการปฏิบัติการปกครองแบบเป็นเลิศให้เราให้เราเป็นเลิศในทางการปกครอง หรือว่าการปฏิบัติราชการเนี่ยให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะก็อันนี้ก็จะเด่นในเรื่องของราชการด้วย หรือจะเขาเรียกว่าขอเรื่องให้ครอบครัวเนี่ยเป็นปึกแผ่นนะคะ ก็สามเรื่องนี้นะคะถ้าทุกท่านสนใจก็มาขอพรที่นี่ได้นะคะ อืมนั่นแหละ
พี่นี่ครับ โอ้
ฮะ
ข้างบนนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมาก
สวยเหรอ
สวยมากๆตะวันพุธ
สวยสุดๆเลยพี่
เราไปดูสักหน่อยไหม
ไป
จัดไป
ไปพี่พี่นำเลยครับ
อ้าว
ไป
ชวนฉัน
ได้ครับ
แต่ผมนำก็ได้
ไป
ไปครับผม
ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ตลาดสะพานพุทธ และที่นี่เนี่ยมีของขายเยอะมากและเป็นของเกรดดีทั้งนั้นราคาถูกด้วย มีทั้งเอ่อเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าแล้วก็เยอะเยอะมากมีของกินด้วยผมชอบที่สุดแล้วของกินเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเดินต่อละผู้พินิจเนี่ยไปไกลแล้วไม่รอผมเลยงั้นไปดีกว่าปะ
ก็บอกกันสักคำ จะได้ความใจ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ตรง ตลาดสะพานพุทธ ก็จะมีแผนที่ดูว่า ตรงนี้จริงๆมันเป็นท่าน้ำด้วย ถ้าตอนกลางวันที่นี่ก็จะคือจะเป็นท่าน้ำที่คนขึ้นเรือลงเรืออะไรอย่างนี้ แต่ตอนกลางคืนก็จะเป็นตลาดให้เราเดินนะ ถ้าไม่รู้เราก็จะดูตรงนี้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้สะพานพุทธ อืม ใกล้ๆก็จะมีวัดกัลยาณมิตร มีโรงเรียนราชินี มีวัดพระเชตุพน ก็ดีเนาะทำอย่างนี้ดีนะแบบว่าให้แบบว่าให้นักท่องเที่ยวเขาได้ดู แต่น่าจะทำใหญ่ๆกว่านี้หน่อยเนาะ ไป เดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อ แล้วก็ได้ไปเดินเล่นที่สะพานพุทธกันเนาะ
ตลาดนัดสะพานพุทธ
ใช
ใช่่ ชิลแล้วก็อิ่มมาก
ใช่ต้องบอกว่า
นะก็ได้ซื้อของ
ของกินเยอะมาก
ใช่พี่โอ้โห
ผมจะว่ากล้องนี่ตะกาตะกามากครับเมื่อกี้กินไม่เลือกเลยนะ
ใช่
เอ้ย
กินทุกอย่าง
ยังผมยังขาดอีกอย่างเดียว
อะไรอะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แต่ต้อง
เดี๋ยวไปซื้อแถวบ้านให้ เดี๋ยวไปซื้อแถวบ้านให้
เออ นี่อยากมาตั้งนาน
โอ้ยผมอยากกินเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
อืมเป็นไงแล้วเป็นไงบ้างวันนี้อากาศบรรยากาศในสะพานพุทธ
โอ้ดูลมสิคะดูลม ชิ
ต้องบอก
เย็นนะ
ลว่าชมมาชิลชิลลมเย็นมาก
นี่เหมือนอยู่กรุงโซล
สบาย
ใช่
ใช่เหรอ
นะ
ถ้าเป่าปากออกมาเป็นไอได้นี่
เหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ
โซโคก
โอ้
อืมเอาใจไง
ไม่ใช่
ก็แบบว่าไปเดินเล่น กินชิมช็อปมา
อ่ะฮะ เต็มเปี่ยมวันนี้ต้องบอกเต็มเปี่ยม
เสร็จแล้วก็มาจบกันที่สะพานนี้แบบชิลๆเนาะ
อืม
ชิวๆเลยเนาะ
ลมเย็นๆ สบายๆ อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้แล้วเมื่อกี้ที่ได้ไปขอพรเรื่องอะไรบ้างที่ที่ไปไหว้
ก็ขอเรื่องการงานเพราะว่าราชการ
พรเด่น
การ
ที่
มากใช่ไหมที่นี่
งาน
หนึ่งต้องเรื่องการงานใช่
เด่นมากอืม
เรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ใช่เรื่องความรักหรอครับพี่
คือ ไม่ใช่
ใช่ เรื่องการงาน
อืมคือ
ใช่แล้ว
อันนี้เขายังมองความรักไม่ได้หรอหายังไงยังไม่มีไง
หาไม่เจอมากกว่าครับ
บ้าไงหาไม่ได้ เออ
<laughs> โอ้
คือ
ไปเหยียบเท้าหน่อย
ยแรงอ่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่เด่นมากเรื่องการขอเรื่องการงานการปกครอง
ใช่ ใครทำราชการอะไรอย่างเงี้ยมาขอที่นี่ดิ
ใช่ คือใครอยากเข้าราชการได้สมหวังตรงนี้เลยที่นี่ที่เดียว
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ที่สะพานพุทธที่นี่
อืม
กับขอกับ
ขอกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือว่ารัชกาลที่หนึ่ง
ใช่
อืม
ครับผม
นะคะ
ก็ วันนี้มาแค่ราชการราชการแรกที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ใช่
อยู่
ใช่แต่ค่ำคืนนี้
แล้วยังมีอีก
เออ
มีอีก
ใช่
ยัง
ใช่ไหม
มีเยอะ
ไม่หมด อืม
อืม
นะ
งี้จะไปที่ไหนกันต่อยังไงก็อยากรู้ละสิอย่าอันแน่อัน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 แน
อ่ารัชกาลที่หนึ่งก็ต้องมีรัชกาลที่สอง
่
แต่รัชกาลที่สองมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ และที่ไหน
อ่า
อย่าลืม
ต้องตามไปดู
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องข่าวกระซิบมาบอกนิดนึงเราจะมีจัดทริปไปไต้หวันครับผม
ใช่แล้วค่ะ ไต้หวัน
ทั้งหมดสามคืนสี่วันครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ในนั้นเราจะมีการไปไหว้พระเสริมดวงต่างๆแล้วก็นี่มีอาจารย์นิดครับแม่นมากต้องบอกงี้ใครพลาดทริปนี้นี่หาหมอดูแม่นๆนี้ไม่ได้แล้ว
อืม ใช่แล้ว
แล้วเรามีกิจกรรมอะไรต่อนะครับ
เราก็จะมีดูดวงซึ่งจะบอกเลยว่าไม่มีทัวร์ไต้หวันที่ไหนนะคะทำได้เหมือนที่นี่ เพราะว่าที่นี่คุณจะได้ทั้งเที่ยว ทั้งเสริมดวง ทั้งกิน และแถมยังได้ดูดวงกับอาจารย์ที่แบบว่าดังระดับประเทศแน่นอน แต่ว่าจะเป็นใครนั่นอุบไว้ก่อนเนาะ
ยอดเลยพี่แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ
อืม ฮะ
มีอะไรต่อ
ยังมี สำหรับที่พักของเราเนี่ยเป็นที่พักที่แบบระดับดีสุดยอด
ใช่ ใช่สี่ถึงห้าดาว
ฮะ สี่ถึงห้าดาวเลยใช่ไหมแล้วเราก็จะมีอาหารญี่ปุ่น
อ่า
โอ้โห
บุฟเฟ่
ฟังบอกก็โดนจุก
ยอด
งานนี้
แล้วจะได้พาทุกท่านเนี่ยไปแช่ออนเซ็นด้วย
ใช่แล้ว
เฮ้ย ต้องแก้ผ้าเปล่า
ไม่ต้อง
เอาไม่ต้องเหรอ
อ่า
อ่าใส่ชุด ว่ายน้ำ
เรารับเพียงแค่สามสิบท่านเท่านั้นนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าหมดแน่นอนนะคะถ้าทุกท่านไม่รีบเนาะแต่วันนี้คุณสามารถจองผ่านรายการ
ไป
Destination Trip ผ่าน Facebook ของเราได้นะคะแล้วก็ตามเบอร์โทรที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะรับแค่สามสิบท่านเท่านั้นนะคะไต้หวันนะคะ
ไปเสริมนิดนึงนะครับเรื่องท่องเที่ยวเราไปไหนบ้าง
อืม เราก็จะไปเขาอาลิซานนะคะไปทะเลสาบสุริยันจันทราแล้วก็ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟโบราณด้วยนะคะ
อาจารย์นี่เสริมหน่อย โอ้โหแต่ละที่
สุดยอด
ซึ่ง
exclusive สุดๆนะ
ใช่แล้วนะคะถ้าทุกท่านเป็นคนที่ชอบไปญี่ปุ่นไปเกาหลีบอกได้เลยว่าไต้หวันเหมือนการผสมผสานทั้งสองประเทศรวมกันแต่ว่าท่านจะได้แบบ
คือไปก็ คือไปไต้หวันนี่เหมือนได้สอง
ใช่แล้ว
เป็นทีมวันเลยประมาณนี้อืม
อืม อืม เราพูดเยอะอย่างนี้คือเขาต้องไปดูเองดีกว่านะคะอยากให้ทางบ้านไปดูเองนะคะว่าเป็นยังไงนะคะได้เที่ยวเสริมดวงด้วยนะคะแล้วก็ได้เที่ยวธรรมชาติด้วยนะคะอืม
ใช่ อ๋อเยี่ยม
ทีนี้ใครพลาดเนี่ยคง
ใช่
บอกบอกให้น้ำลายไหลพอแล้วเดี๋ยวไปดูเองแล้วกันนะ
ติดตาม อืม อ่า
ใช่ฮะ
นั่น
โอเค
ไป
ไปดีกว่าเราไปต่อดีกว่า
ผม จะไปกินสตรอเบอรี่
ไป
โอเค ไป
พอพอได้สตรอเบอรี่ก็สาแก่ใจกินขนมถ้วยต่อ
อร่อยไหมพี่ กินหน่อย ไอ้เดี๋ยวกินของหวานแล้วสตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวปะ อืม อร่อย
เดี๋ยวเรายืนตรงนี้แม่งข้างบนนะ
เราต้องแบ่งปันกันนิดนึง
อ้วนขึ้นแน่